กิเลนทะเลใต้เข้าไปขออีกที FC ภูเก็ตยอดนักสู้แห่งอันดามัน
ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับทาง FC ภูเก็ต
โอ้ตัดมานี่ก็เป็น FC ภูเก็ตตลอดครับอ้าวแล้วลูกนี้แม่ ทางด้านอาลีนะครับโดน โอ้โหยันลูกนี้นี่ต้องบอกว่าหนักครับแม่ถ้าไม่
มีสิทธิ์ขาได้เลยทีเดียวครับ
ครับถ้าไม่
ถ้าไม่ดึงเท้าหลบนะครับ
ใช่ครับ
มองว่าเข้าที่บอลก่อนนะครับทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ไอซักโม
โอ้โห ประตูไปเลยครับจากลูกครอสจากทางด้านซ้ายของประตูนะครับมาที่เสาสองอ้าวแล้วลูกนี้น้องโอมว่าไงครับ
เสียจุดโทษครับทางผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษของทางนคร
โอ้โหต้องบอกว่า เสียเหลี่ยมครับลูกนี้
แต่พงศักดิ์ก็โดนใบเหลืองครับแล้วก็เป็นหมายเลข8ครับยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับนครศรีธรรมราชตีเสมอ FC ภูเก็ต1-1ครับ
แหมพุ่งไปถูกทางแล้วครับสำหรับผู้รักษาประตูจากกีเทมเสนแต่ไม่ทันครับ เสียบมุมไปอย่างสวยงาม
ครึ่งหลัง FC ภูเก็ตก็ยังบุกต่อเนื่องครับ ผู้รักษาประตูของทางนครเก็บบอลไว้ได้
ยังไม่คลิกนะครับสำหรับเกมรุกของภูเก็ตเรา
ครับจังหวะยังจบสกอร์ยังไม่คมนะครับ โมงเข้ามาโอ้โหไปเลือดซะก่อนครับ
ไปอัดลูกนี้
ชาคิดยิงฟรีคิกวันนี้โอ้โหได้ลุ้นครับ เกือบเข้าสามเหลี่ยมนะครับชาคิด
รับเหมาเลยครับสำหรับลูกฟรีคิกทุกระยะครับ
ครับอาลีเตะเข้ามาอ้าวแล้วล้มครับผู้ตัดสินว่าไง
โอ้โหแล้วเป่าแล้วโอ้ไม่ชี้ไปที่จุดโทษแต่ชี้มาที่อาลีครับ
แล้วก็
หมายความว่าอย่างไรครับลูกนี้นี่
ผู้ตัดสินคงจะมองว่าอาลีคงจะไปพุ่งล้มนะครับจังหวะนี้
โอ้ก็โดนแล้วนะครับโดนเพียงแต่ว่า
โดนปลายสตั๊ดของทางอาลีนิดนึงครับแต่ล้มง่ายไปหน่อย
ติดพุ่งสักนิดหนึ่งด้วยแล้วครับ
ผู้ตัดสินก็แจกใบเหลืองให้อาลีไปครับ
แหม เซ็งครับสำหรับอาจารย์อาถา
อาจารย์อันหารโอ้โห ฟรีคิกจังหวะนี้ได้ลุ้น โอ้ใช่โมโอ้โหไม่โดนนะครับ
และเป็นลูกสูตรเลยครับลูกนี้
แล้วก็ FC ภูเก็ตมีการเปลี่ยนครับเอารวิพันธ์ออกส่งอนุรักษ์เพชรล้วนครับเด็กท้องถิ่นของภูเก็ตลงไป
ต้องครับคนนี้นี่ก็ผ่านสโมสรใหญ่ๆมาเยอะแล้วนะครับแล้วลูกนี้
โอ้โหเป็นประตูครับ เป็นทางอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ กองหน้ายีกีU29ของทีมชาติไทยนะครับ
19 ปีนะครับอยู่19 ปีทีมชาติไทยลูกนี้ต้องบอกว่า เป็นลูกฮาล์ฟวอลเล่ที่ยิงไม่ง่ายนะครับแต่ว่าอดิศักดิ์ไกรสอนของเรานี่ก็ทำได้ดีเลยทีเดียว
ลูกนี้ก็เห็นบ่อยๆครับในศึกรองของยุโรปนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่าลาลิก้านะครับ
ไม่ต้องไปดูถึงนอกครับดูในประเทศไทยเนี่ยครับ
แหมกองเชียร์ครับ นี่ก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการผลักดัน ทางด้านฟุตบอลลีก ของเราให้พัฒนาขึ้นนะครับ
นครก็ยังได้เตะมุมนะครับ
สำหรับทางด้านจักรีธรรมเสนนี่ก็จัดได้ว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ เหนียวแน่นคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเคยพาเมืองทองยูไนเต็ดนี่ ได้แชมป์ดิวิชั่น1มาแล้วด้วยนะครับ
เป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างเนี่ยอวบไปหน่อยครับแต่เขาก็บินได้ครับ
ตั้งแล้วผู้รักษาประตูออกมาปัดลูกนี้แล้วก็โอ้โหแถว2ของภูเก็ตนะครับ ซ้ำลูกนี้เข้าไปสวยงามครับเป็นประตูขึ้นนำ3-1ของภูเก็ต แล้วก็แม่มาได้ช่วงท้ายเกมอย่างนี้นี่ต้องเรียกว่า ฝังแล้วครับ ฝังนครศรีธรรมราชเลยครับ แม่ปัดโดนปลายนิ้วครับแม่ แล้ว กระเฉาะมาเข้าทางครับ เรียบร้อยครับแปรลูกนี้นิ่มๆเลยครับ3-1ครับสำหรับภูเก็ต FC ครับ ขอโทษครับ FC ภูเก็ตครับ ภูเก็ตได้ สร้างความดีใจให้กับบรรดากองเชียร์นะครับสำหรับ กองหน้าของภูเก็ตในครั้งนี้
ของครึ่งหลัง โค้ชอาหารก็มาแสดงความดีใจให้เตะครับ กระตุ้นนักเตะครับว่า อย่าประมาททีมนครเด็ดขาดครับเพราะ ช่วงทดเจ็บที่เหลือเขาอาจจะตีเสมอได้ แต่ทางแฟนคลับมั่นใจแล้วครับ
แม่กองเชียร์ภูเก็ตครับแม่ผมยักษ์ครับรอบสนามไปแล้วครับประกาศศักดาแล้วครับกิเลนทะเลใต้ครับ โอ้เหล่ากิเลนทะเลใต้ทั้งหลายนี่ตั้งไม่ติดแล้วครับและก็หมดเวลาการแข่งขันครับ FC ภูเก็ตครับ เปิดรังเอาชนะ ราชันทะเลใต้นครศรีธรรมราชไปได้3-1สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกครั้งนะครับกับ
คู่หูสอง
สองโอมผมโอมเด็กอาร์ม
นะครับ ผมโอมนาซ่าครับ
ครับช่วงนี้จะเป็นช่วงการวิเคราะห์เกมการแข่งขันของ
ครับ
วันนี้เรามี2รายการ
ครับเป็นไทยคม FA ครับแล้วก็ฟุตบอลลีกภูมิภาค
ครับงั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ไทยคมกันก่อนเลยดีกว่าเราพบกับ
ไทยคม FA ครับเรามีคิวเปิดบ้านรับการเยือนของนครราชสีมา FC นะครับ
ซึ่ง ล่าสุดขอฟังสถิติของเขาหน่อยสิ
โคราชเนี่ยแข่งมา6นัด ชนะ1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป2ครับ
แล้ว ล่าสุดเขารู้สึกว่าจะแพ้
บุรีรัมย์ไป3-0
คาบ้านด้วยโอ้โห
ครับ
แล้วอย่างนี้ จะเหลือเหรอครับแม่มาเยือนถิ่นสุรกุลสเตเดียมของภูเก็ตของเราอย่างนี้ก็ มันพูดยากนะครับเกมนี้เนี่ยเพราะว่าคือจริงๆผมเป็นคนที่ ต้องบอกว่าเป็นกลางนะครับวางตัวเป็นกลางตลอดอยู่แล้วนะครับซึ่งการมาเยือนของโคราชในนัดนี้เนี่ยปัญหาของเขาอันดับแรกเลย
ครับ ความล้า
ถูกต้อง
ครับเดินทางมาไกลครับ
ได้ข่าวว่าใช่ได้ข่าวแล้วได้ข่าวว่ามาถึงเช้า
แล้วก็ตอนเย็นแข่งเลยครับ
เตะเย็น แล้วโอ้โหแล้วอย่างนี้จะเอาแรงที่ไหนลงมาเล่นกับภูเก็ตอะ
ครับแล้วภูเก็ตเล่นในบ้านด้วย
ฮะ ใช่สถิติของภูเก็ตในบ้านเนี่ยบอกว่าสุดยอด
ชนะรวดนะครับ
สุดยอด
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงกองเชียร์ของเรา
เราเดินฮักนั่นเอง
ซึ่ง ใช่แล้วเพราะว่าแล้วกองเชียร์ของเรานี่ได้รับการยอมรับว่า
เป็นเบอร์หนึ่งของภาคใต้นะครับ
ถูกต้องแน่ก็ เสียเปรียบทุกอย่างแล้วครับวันนี้โคราชมาเยือนไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลการที่จะต้องมาเล่นกับทีมที่ว่ามีเกมรุกแล้วก็ ต้องบอกว่า top form นะครับในขณะนี้
ครับ
รวมถึงการที่มีกองเชียร์หนุนหลัง
เล่นในบ้านนี้ถือว่าได้เปรียบอย่างมากนะครับ
ถูกต้องแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผลการแข่งขันที่จะออกมาในนัดนี้เนี่ย คุณโอมว่าไงก่อน
ผมว่า
โนนาซ่า
2-0
2-0ผมว่ายังน้อยไป
ครับ
เพราะว่าอ้าวคุณเอาข้อเสียข้อด้อยของเขามาก่อนดิ1ล้า2มาเยือน
ครับ
3เจอกองเชียร์ อันนี้
แต่ฟุตบอลน็อกเอาท์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ก็ใช่ไงอะไรก็เกิดขึ้นได้ไงคุณบอก 2-0 ผมบอก 3-0 อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นผมบอกว่า
ครับ
3-0 ไง
ก็ฟันธงว่าโคราชแพ้ไป3-0
ผม 3-0 อ่ะเราข้ามไปที่นู่นเลยดีกว่า
ฟุตบอลลีกภูมิภาคนะครับพบกับระนอง
ครับผมนี่
FC นะครับระนองแข่งอยู่อันดับที่11ของตารางนะครับ แข่ง6นัดไม่เคยชนะใครนะครับ
ไม่เคยชนะใคร
เสมอไป4แพ้ไป2นะครับ
นี่ต้องบอกว่าสถิตินี่แย่กว่าโคราชนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่พอไม่ต้องอะไรมากนะครับคู่นี้เนี่ยจบเลย
นัดล่าสุดนี้ไปแพ้ชุมพรมาด้วย
นั่นแพ้ในบ้าน
ครับแพ้ชุมพร1-0
นั่น
1-2นะครับ
แล้วมาเยือนภูเก็ตอีกโอ้โหสตูลยังไม่เหลือ
สตูลที่ว่าทีมเต็งแล้ว
สตูลนี่ว่าแน่ๆยังโดนเราเล่นไปแล้วเลย
ครับ
แล้วนี่มาจากไหนเนี่ยระนอง โอ้ ไม่ไหว
ฟันธงสกอร์ครับฟันธงสกอร์
ผมว่าคู่ระนองนี่ หนักกว่าโคราชนะ เพราะว่าคุณก็ดูดิเขาแข่งชนะใครยังเนี่ย
ยังไม่เคยชนะใครนะครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นสกอร์ฟันธงไปเลย 4-0
ผมให้ 3-1
ไม่เอาหนึ่งดิ
ผมให้ 3-1
หนึ่งนี่มาจากไหน
ผมว่าสกอร์น่าจะ ทางระนองน่าจะยิงได้สัก1ประตู เราจะลองดูว่าฉลามจะกัดเราหรือเราฉลามจะโดนกัด
มันไม่มีทางหรอกฉลามจะมากัดกิเลนได้ไงกิเลนมีกระดองอยู่ข้างหลังคุณ
แม่แต่คุณโอมเด็กอาร์มครับฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
มันกัดไม่เข้าหรอก ก็เกิดขึ้นได้ไงก็4 เมตร5 เมตร6 เมตรอะไรทำนองนั้นมันก็เกิดขึ้นได้หมดแหละ
คือยังไงเราก็ต้องชนะไว้
มันชนะอยู่แล้วคุณไม่ต้องถามเรื่องชนะหรือไม่ชนะหรอกจริงๆอะผมอยากให้บอกว่าคู่หรือขี้ซะด้วยซ้ำ
ครับมาที่ โอ้โหขนาดนั้นกันเลยทีเดียว
คู่นี้เนี่ยยิ่งกว่าคู่โคราชอีก แต่ว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะ ฝากเตือนไปยัง แฟนแมนยูนะครับก็คือว่า คุณอาจจะคิดว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ปีนี้เป็นอะไรไปเราไม่ได้เป็นอะไรครับ
เราจะลงไปคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกนะครับ
ถูกต้องครับเราต้องการ
เราชอบสร้างประวัติศาสตร์
ใช่ครับเราจะไปเอาแชมป์ตรงนั้นครับพวกคุณอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราฟอร์มตกเหรอจริงๆไม่ใช่ครับ เราต้องการที่จะไปเอาแชมป์ยูโรป้าเพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์เป็นสโมสรแรก
ครับ ครับใช่ครับจะได้จารึกบนถ้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับว่าเป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์ยูโรป้าลีก
ครับ ครับ
นะครับแล้วปีหน้าคุณจะได้เห็นว่าลิเวอร์พูลของจริงเป็นอย่างไร
ครับปีหน้าเราจะคว้าแชมป์กันนะครับ
นะครับ ครับ
เรามา 18-19 ปีแล้ว
ก็ เอาละก็
รอต่อไปอีกหน่อยเป็นไง
ถูกต้อง
ครับ
ก็เวลาก็ใกล้ละ
หมดลงแล้วนะครับ
หมดแล้วเหรอโอเคหมดลงแล้วก็
ครับ
งั้นก็ พบกับพวกเราใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สำหรับเราสองคน
กับคู่หู2โอ
โอมผมโอมเด็กอาร์ม
นะครับ ผมโอมนาซ่าครับ
ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ